สวยมากเลยทุกคน เรือทับทิมด้วย สวยมากเลย เรือชมพูกับเรือฟ้าวิ่งสวนกัน ไอ้ อื้อหือ ไม้ละหกสิบ
เอออันนี้ได้อยู่
หกสิบ กุชชี่ก็ยังอยู่ ปีนี้สวยมากเลย
โอ้ยกล้องดีอ่ะ
สุดยอดเลย อืม น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
ของกินน่ะเหรอ
อ่า <laughs> หลุยส์วิกตอง
วิกตอเรีย วิกตอเรียบอล
ลานจอดรถไอคอนสยาม
วิ
สวัสดีทุกคน ตอนนี้
ตอนนี้
เราก็อยู่กันที่ ไอคอนสยาม นี่ขึ้นไปแล้ว
ไอคอนสยาม
ขึ้นมาก็จะเจอโซนสุขสยามเลย อืม
อุ้ย
สวยมาก
อุ้ย
วันนี้พามาอัปเดตกันตามคำขอนะ มีคนขอมาให้อัปเดตไอคอนสยาม พอดีเขามีงานด้วย รู้สึกจะเป็นครบรอบห้าปี อืม โห สวยมากเลยอะ เลิศ สวยมากเลยทุกคน
เขาคุยอะไรกัน
<laughs> โห ของกินเยอะเหมือนเดิม ดีมาก คนก็เยอะเหมือนเดิม
มันสองใบอะ
อืม น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
ของกินน่ะเหรอ
อ่า <laughs> บ้าบอ พูดอย่างนี้เดี๋ยวคนดูเข้าใจผิด
เอาเอออะไรอ่ะ
ฮะ
เออแล้วมึงก็ไปสานต่อ
<laughs> ดูกุ้งดูกุ้ง โอ้ย แม่ค้าเขาฮัลโหลกับเราเขานึกว่าเราเป็นต่างชาติ หน้าเราเป็นออกฝรั่งไง ออกลูกครึ่ง
ดังดังอย่างเงี้ย
<laughs> นี่อุ้ย
บูลลี่เหรอ เฮ้ย
น่ากินมากเลย ไม้ละร้อย อืม ช้าง ไปทางนี้ดีกว่า อืม ไม้ละหกสิบ
เอออันนี้ได้อยู่
หกสิบ
อันนี้ได้อยู่
กินไหม น่ากินอยู่นะ
นี่ผัดอันนี้ดู
เอาเหรอ
มันเป็นฟอง
เอาเหรอ ผัดไทยร้อยห้าสิบ ขาหมู
งงไหม ไม่รู้
ไก่ย่างส้มตำ เดินดูของกินกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปดูด้านหน้านะ อุ้ย อืม
น่ารัก
ใช่
นี่แม่ครับ
เออ ก็จะสวยๆแต่น้อยๆหน่อย
ก้อนละครับเฮ้ย
น้ำทับทิม
ทับทิม
อัญญาลิน
เขาว่ากินทับทิมแล้วอายุยืน
อัญญาลิน
อะไรอัญญาลิน
ทับทิม แหม <laughs> ช้า ช้าไปแล้ว
ให้อันนั้นมันดารา
ไอ้ ไข่หมึก
ดีเลยนะ
เรา เราเคยกินข้าวซอยร้านนี้ จำได้ อุ้ย อุ้ย
ความเท่
จิ้งจก
เท่
อ้าวเหรอ นึกว่าจิ้งจก
จบบ้านมึงหางยาวเนี่ย
จระเข้ลุยไป <laughs> จิ้งจกยักษ์ ราคาก็จะนักท่องเที่ยวหน่อยนะ ซื้อกินเล่นนะ ชุดใหญ่ร้อยห้าสิบ สี่สิบบาท หุย หุย หุย
หนึ่งร้อยบาท
เนาะ ราคา นักท่องเที่ยวมากเลย ห้าจิน
เออต่างชาติเขาฮือฮามากเลย
เนาะ เนี่ยหมูย่างเมืองตรัง แพ็คร้อยหกสิบ
Our Northern Thai style instruments has been playing for around thirty minutes, and now we have this parade coming up. You will hear the sound of the northern drums. We have this northern traditional drum. Be walking around, and they're gonna have a performances
กาดสุขสยามสีล้านนา
非常感谢我们各位乐队老师的精彩的表演。我们刚刚欣赏到的是泰国的北部传统乐器的表演。
ห้าสิบบาท
现在大家呢还可以听到我们的鼓声音。
มาทีไรก็สวยทุกทีเนาะห้างนี้ ห้างนี้ สวยมาก ไปดูผีตาโขนนู้นก่อน นี่ผีตาโขน อุ้ย ย้ายไปอยู่ตรงนี้แล้ว ปกติตอนนั้นอยู่ตรงนู้น
อันนี้ อันนี้ตามหาอยู่
ใช่ ถ่ายรูปไหม ถ้าไปดูแบรนด์เนมข้างบนนิดนึง ถ้าต้นคริสต์มาสมาแล้ว ตรงนี้ก็ร้านอาหารเยอะนะ ขึ้นข้างบนดีกว่า สวยมาก นี่ กุชชี่ก็ยังอยู่ ดีอาร์ สนใจดีอาร์สักชุดไหม
เข้าใจ
เอาไปใส่เล่นๆอยู่บ้าน
พูดไป
<laughs> ชุดนี้ใส่ไปนี่ ใส่ไปเดินซื้อของที่ตลาด อืม หลุยส์วิกตอง
เดินดีๆเจอดารานะ
ข้างล่างกับดาราเยอะเดี๋ยวพาลงไปดู วันนี้มันเป็นมีงานไง สวยมาก อลังการงานสร้าง เลิศหรูอลังการดาวร้านดวง
เราเหมือนเป็นไอ้นี่เลย
นี่เขาก็บอกอยู่ชั้นไหนมีอะไรบ้าง จุดชมวิววันนี้ไม่ขึ้นเนอะ เพราะว่าแบบเหมือนฝนฟ้าไม่ค่อยดี
ใช่
พาราฮอล โอ้ย สวยมากเลย สูงมากเลยอะ คริสเตียนดีออร์ ปารีส แบรนด์เนมเยอะแยะมากมาย เวซาเช่ แอปเปิลอยู่ข้างบน
นี่สวย
เนาะ หรูหราหมาเห่ามาก
อะไรอ่ะ
เออ เออ ประติมากรรม
ให้เข้าดิ
ไอ้ เฮ้ย เครื่องสำอาง เอช แอนด์ เอ็ม เจริญนครฮอลล์ ตรงนั้นมีรถไฟฟ้าสายสีทอง สวยงาม ตรงนี้เป็นเครื่องสำอาง เคาน์เตอร์แบรนด์ วิกตอเรียซีเคร็ตอยู่นี่
วิกตอเรีย วิกตอเรียของ
ก็คือป้ามาลาย ป้ามาลายมันในธีมสีแดง เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหน้าห้างเนาะ โอ้โห เยอะแยะมากมายหลายแบรนด์แล้วตรงนี้ พราด้า
ไม่สวย
เนาะ เป็นห้างที่สวยงามอลังการมาก
ลงทุนพลังการ
อือหือ เลิศ อืม ไฟมาแล้ว อันนี้เป็นธีมอะไรอะลอยกระทงเหรอ เดี๋ยวพาไปดูไฟหน้าห้างนะทุกคน สวยมาก บอกเลย นักท่องเที่ยวเพียบ อืม ปาเต้ฟิลิป แอเมส เอาไปที่นอกดีกว่า โอ้ นี่คริสต์มาสมาแล้วลอยกระทงมาแล้ว สวยมากเลยอ่ะ โอ้ ไปดีกว่า สวยมากเลยอ่ะ นู่น ไอ้นี่มันเรื่องอะไรนะ Frozen ใช่ไหม เออ มีที่ให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายโอ้ยเรือสวยมากเลยอ่ะ นู่น เป็นห้างที่สวยมาก สุดยอด คนเยอะมาก เขามาถ่ายรูปกัน ไปดูไฟดีกว่าทุกคน อืม ตรงนี้ สวยมากเลยอ่ะ ดีงาม <laughs> ต้นคริสต์มาสอยู่โน่น สไปโรกราฟ สวยมาก
วิ่งตลอด
โอ้ วันนี้จะมีน้ำพุไหมมีเนอะ มีทุกวันแหละ ดูไฟ ดูเรือวิ่งสวนกันดิ เรือชมพูกับเรือฟ้าวิ่งสวนกัน ไอ้สวยมาก ดีงาม ไอ้ สวยงามทุกครั้งที่มาแล้วจ้าตรงนี้ นี่ลานน้ำพุ สวย นี่ไง ห้า ปีไอคอนสยาม Anniversary ปีนี้สวยมากเลย
โอ้ยกล้องดีอ่ะ
สุดยอดเลย
ไปยืนปะ
เจอทับทิมด้วย สวยมากเลย ตัวจริงสวยมาก อืม น่ารัก เรามาไม่ทันน้ำพุเขาเล่นไปแล้ว เข้าไปดูข้างในดีกว่า มีอะไรสวยๆอีก เสียดายน้ำพุมากเลยไปไม่ทัน ก็หาอัปเดตให้ดูกันนะทุกคน ตามคำขอเลยจ้า เฮ้ยได้ของน่ากินเนี่ย
ใช่เลย
อื้อหือ
ಕಳ್ಸಿದ್ದೀರಲ್ವ ನೀವು ಅದೇ ಅಡ್ರೆಸ್ ಒಳಗಡೆ ಆಫೀಸ್.
อืม เครื่องประดับ อืม แมว น่ารัก เอ้ย เอ้ย ก็ประมาณนี้ อัปเดตกันล่าสุด ไอคอนสยาม ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วย เจอกันคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
และลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะ
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองสุขสยาม โปรดดูแลและระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าของท่าน เพื่อป้องกันการสูญหาย หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสุขและความสนุกที่เมืองสุขสยาม ไอคอนสยาม ขอบคุณค่ะ
สวยมากเลย
Welcome to